กระทรวงอุตสาหกรรมเตรียมเสนอแผนจัดการขยะอุตสาหกรรมระยะ ห้า ปี ให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาภายในเดือนมีนาคมนี้ ตั้งเป้าโรงงานนำกากอุตสาหกรรมอันตรายเข้าสู่ระบบไม่น้อยกว่าร้อยละ เก้าสิบ นายจักรมณฑ์ ผาสุกวนิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอุตสาหกรรมทั่วไทยร่วมใจจัดการขยะอุตสาหกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสทรงทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ แปดสิบแปด พรรษาโดยระบุว่าปัจจุบันประเทศไทยมีกากอุตสาหกรรมอันตรายกว่า สาม ล้านตันแต่มีการจัดการอย่างถูกต้องประมาณ หนึ่ง ล้านตันเท่านั้นจึงตั้งเป้าหมายภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กากอุตสาหกรรมอันตรายจะต้องเข้าสู่ระบบกำจัดมาตรฐานเพิ่มขึ้นอีกกว่าล้านตันสำหรับแผนจัดการกากอุตสาหกรรมระยะ ห้า ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตั้งเป้าหมายจะนำโรงงานที่มีกากอุตสาหกรรมอันตรายเข้าสู่ระบบการจัดการให้ได้ไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบ ซึ่งในเดือนมีนาคมนี้จะเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณา
ที่ผ่านมาเนี่ย ในเรื่องของการที่มาลงทะเบียนนะ ที่คือโรงงานทั้งหลาย หกหมื่น กว่าโรงเนี่ยนะที่มาลงทะเบียนต่างๆเนี่ยมีอย่างที่เมื่อมีแค่ หกพัน กว่าโรงเนี่ย เพราะนั้นเราจะต้องเอาเรื่องของที่ว่าจะให้โรงงานประเภทสามเนี่ยนะมาลงทะเบียนซะก่อนเอาให้ชัดเจน นะเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้แหล่งนะรู้ที่มาที่ชัดเจนและจำนวน นะครับว่าวันนี้ที่มาลงทะเบียนนี่ก็คือ ที่เขาไม่ได้ลงทะเบียน มาก่อนนะเราจะ ใช้คำว่าอะไรนะ ดึงนะดึงเข้ามาลงทะเบียนนะ
แผนจัดการกากอุตสาหกรรมประกอบด้วยยุทธศาสตร์ สี่ ด้าน คือบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียม ติดตามการต่ออายุใบอนุญาตโรงงานที่ขาดการจัดการกากอุตสาหกรรม รวมทั้งปรับปรุงแก้ไขกฎหมาย เพื่อเอาผิดกับผู้ที่ฝ่าฝืน สร้างแรงจูงใจให้ผู้ประกอบการนำกากอุตสาหกรรมเข้าระบบ พร้อมจัดทำแผนพัฒนาพื้นที่รองรับกากอุตสาหกรรมอีก หก แห่ง ในระยะเวลาไม่เกิน สามสิบ ปี